อยู่คนเดียวเหรอครับ
อ๋อวันนี้อยู่คนเดียวค่ะ
เอ๊ะเวลานวดนี่ล็อกห้องไหม
บางทีก็ล็อกบางทีก็ไม่ล็อกค่ะ
วันนี้อยากให้ล็อกได้ไหมครับ
ล็อกก็ได้ค่ะ
<laughs> นวดไทยหรือเปล่าครับเนี่ย
นวดไทยค่ะ
เหรอ
กี่ชั่วโมงดีคะลูกค้า
เอ๊ะถ้านวดดีเนี่ยมันก็ต่อกันเรื่อยๆนะเอ๊ะแล้ว นวดอย่างเดียวเหรอมีทำอย่างอื่นไหม
มีค่ะ
เข้าทาง <laughs> มีทำด้วยเหรอ
มีนาบด้วยค่ะ
พูดเป็นเล่นไปมานั่งนี่นั่งนี่ ราคาล่ะ
ราคาใช่ไหมคะถ้าคุณลูกค้านวดแผนไทย250ค่ะแต่ว่าถ้านาบด้วยเนี่ย900ค่ะ
นาบ900
ใช่ค่ะ
ดูรูปร่างหน้าตาราคาไม่น่าถึงนะ
แหมลูกค้าก็เลทราคานี้แหละค่ะที่ร้านเราอะ
เอางั้นรู้กันในกลุ่มแล้วกัน
<laughs> ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวนวดแผนไทยก่อนนะคะมาเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวนอนลงเลยค่ะลูกค้า
<laughs> แต่มีนาบนะ
มีค่ะ
เออ